บทที่ 52 กิจกรรมยิงปลา อิงสโตนขีดล่างแฟนตาซี ทุกวันเครื่องบินเพื่อการเกษตรอูฐหนอกเดียวจะออกบิน10กว่ารอบเพื่อโปรยเมล็ดครั้งละ1 ตัน สำหรับกุ้งอาร์กติกปลาหมึกหอมปลาหมึกกระดองและปลาตัวเล็กแล้ว เมล็ดสาหร่ายก็เป็นอาหารที่สุดยอดชนิดหนึ่ง ทั้งเต็มไปด้วยสารอาหารและรสชาติดีฉะนั้นทุกครั้งที่โปรยเมล็ดจะมีครึ่งหนึ่งที่เข้าท้องพวกมันไป นี่คือสาเหตุที่ชินซือโอจำเป็นต้องซื้อเมล็ด 800,000 ดอลลาร์แคนาดา อย่าคิดว่าตัวเลขนั้นดูสูงเพราะตอนโปรยลงทะเลจริงๆแล้วก็ไม่เยอะเลย เมล็ดเหล่านั้นจะถูกสัตว์น้ำในทะเลกินไปครึ่งหนึ่ง ไม่โตก็ส่วนหนึ่งถูกคลื่นซัดไปส่วนที่ลึกของทะเลก็อีกส่วนหนึ่ง สุดท้ายที่จะเหลืออยู่ในเขตพื้นที่ประมงอย่างมากก็4ส่วน และจะกลายมาเป็นพื้นฐานการพัฒนาของพื้นที่ประมงในอนาคต ชินซือโอไม่จำเป็นต้องคุมการโปรยเมล็ด คนขับเครื่องบินจะรับผิดชอบเอง เขาก็เลยมีเวลาว่าง เริ่มเข้าสู่เดือนพฤษภาคมอากาศเริ่มอุ่นขึ้นกิจกรรมในเมืองแฟร์เวลก็เริ่มคึกคัก วันที่2หลังจากที่ชินซือโอกลับมาที่พื้นที่ประมงเขาออกไปวิ่งเป็นเพื่อนวินนี่ในตอนเช้า นิวเซนเข้ามาหาเขาอย่างตื่นเต้นก่อนจะถามขึ้น บอสวันนี้มีกิจกรรมยิงปลาอยากจะไปร่วมด้วยไหม สำหรับกิจกรรมยิงปลาฉียอซือโอเคยได้ยินมาบ้างกิจกรรมนี้เป็นที่นิยมในแถบอเมริกาเหนืออย่างมาก ที่ต้องทำก็คือล่าปลาในเอเชียในทะเลสาบ ปลาในเอเชียเป็นชื่อเรียกไม่ใช่แค่ปลาในเท่านั้นรวมถึงปลาในปลาเฉาดำปลาเฉาปลาเกล็ดเงิน8ชนิดที่เดิมทีมาจากเอเชียปลาเหล่านี้ถูกเรียกรวมกันว่าปลาในเอเชียในเขตอเมริกาเหนือ ปลาเอเชียมาโผล่ไกลถึงเขตอเมริกาเหนือได้ไง เรื่องนี้ต้องเท้าความไปถึงยุค 70 ในตอนนั้นเพื่อที่จะทำให้น้ำสะอาดจึงนำเข้าปลามาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้8ชนิดรวมถึงปลาซ่งปลาเกล็ดเงินปลาเฉาแล้วเอามาปล่อยที่เขตทะเลสาบเพาะพันธุ์ทางใต้ หลังจากนั้นก็เกิดน้ำท่วมที่ทะเลสาบปลาเอเชียเหล่านี้จึงได้โอกาสว่ายไปข้างนอกซึ่งขาดศัตรูธรรมชาติฉะนั้นจึงเริ่มขยายพันธุ์เป็นจำนวนมาก ที่น่ากลัวก็คือปลาในเอเชียกินได้ทุกอย่างทุกๆวันสามารถกินสาหร่ายและแพลงก์ตอนที่มากกว่าน้ำหนักตัวถึง 40% แบบนี้ปลาเอเชียจึงแย่งอาหารและที่อยู่กับปลาในท้องถิ่นและกลายเป็นภัยคุกคามต่อระบบนิเวศน้ำจืดในแถบอเมริกาเหนือ ก่อนศตวรรษที่ 21 ปลาในเอเชียเป็นภัยแค่ในย่านแม่น้ำบางสายของอเมริกา จำนวนของปลาในเอเชียมีมากถึง 90% ของจำนวนปลาทั้งหมด พอเข้าสู่ช่วงศตวรรษที่ 21 ปลาในเอเชียก็คุ้นเคยกับสภาพอากาศหนาวเย็นของอเมริกาเหนือ ขยายพันธุ์ไปตามสายทะเลสาบทั้ง 5 จนไปถึงเขตแคนาดา กลายเป็นภัยต่อการประมงและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของแคนาดา ในตอนนี้ปลาชนิดนี้ได้ยึดครองอเมริกาเหนือได้สำเร็จแล้วกลายเป็นปลาชนิดที่น่ากลัว ที่เขารู้เรื่องพวกนี้ก็เพราะตอนที่มาถึงใหม่ๆชินซือโอก็เห็นว่ามีปลาเอเชียมากมายในทะเลสาบเฉินเป่าและปลาพวกนี้ยังกินสาหร่ายและพืชน้ำกันอย่างเป็นบ้าเป็นหลังด้วยจนกระทั่งมีผลต่อการอยู่รอดของปลาในพื้นที่เขาถามเออร์บักจึงรู้ถึงสาเหตุ ตอนนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาน้ำจืดทั้งเขตอเมริกาเหนือต้องปรับตัวตามปลาใน ปลาพวกนี้โตไวตัวใหญ่ที่ทะเลสาบทั้งห้าแทบไม่มีศัตรูธรรมชาติ และไม่มีคู่ต่อสู้พวกมันไม่แค่กินอาหารที่จำเป็นต่อความอยู่รอดของปลาในพื้นที่เท่านั้น ยังขยายพันธุ์เร็วด้วยจึงทำลายความสมดุลของระบบนิเวศในทะเลสาบ กระทั่งนำหายนะมาสู่สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นอย่างปลาแซลมอน เพื่อที่จะปกป้องปลาในพื้นที่คนจึงคิดหาวิธีที่จะลดจำนวนปลาในเอเชีย กิจกรรมยิงปลาจึงถือกำเนิดขึ้น ปลาในเอเชียตกใจง่ายมากๆขอแค่เรือแล่นไปใกล้พื้นที่ที่พวกมันอาศัยอยู่แล้วส่งเสียงพวกมันก็จะกระโดดขึ้นจากน้ำ ตอนนี้ก็สามารถใช้ธนูกับลูกดอกยิงล่าได้แล้ว ชินสือโอรอวันที่จะได้ร่วมกิจกรรมยิงปลามานานแล้ว แต่ก่อนหน้านี้อากาศหนาวเกินกิจกรรมเลยไม่เริ่มเสียที พอถึงเดือนพฤษภาคมที่สภาพอากาศอุ่นขึ้นในที่สุดก็เริ่มได้ 10 โมงเช้าชินสือโอถือธนูรอกกลมที่เรคอเท้าโตให้เขามาแล้วมุ่งไปที่ทะเลสาบเฉินเป่า ชักกับเรดดิกก็มาด้วยพวกเขาใช้รถกระบะลากเรือยนต์มาสองลำกับเรือไม้อีกลำหนึ่ง ทุกคนล้วนถือคันธนูและลูกศร ก่อนหน้าพวกเขาก็มีชาวเมือง50-60 กว่าคนมาถึงที่ทะเลสาบเฉินเป่า แน่นอนว่าพวกเขาก็พกธนูกับลูกดอกมาด้วย ชินสือโอเห็นนายกเทศมนตรีวิลเลียม แฮมเล็ตที่กำลังสั่งคนให้วางไมโครเวฟออสซิลเลเตอร์ในทะเลสาบ เครื่องนี้สามารถปล่อย shock wave ผ่านในน้ำ สำหรับคนแล้วคลื่นนั้นไม่มีผลอะไร แต่สำหรับปลากลับน่ากลัวราวแผ่นดินไหว พอไมโครเวฟออสซิลเลเตอร์ทำงานก็เริ่มมีปลากระโดดออกมาเหนือน้ำ แฮมเล็ตพูดผ่านโทรโข่งในมือ ชาวเมืองทั้งหลายชาวเมืองทุกคน วันนี้เรามาล่ากันให้เต็มที่เถอะ ทะเลสาบเฉินเป่าของเราถูกยึดมีขโมยเข้ามายึดครองเพื่อปกป้องมันเราต้องหยิบธนูและลูกศรสู้กับพวกนั้นจนถึงที่สุด เอาให้ตายกันไปข้างหนึ่ง เด็กหนุ่มเลือดร้อนคนหนึ่งตะโกนออกมา ชินสือโอกอดธนูดูทุกอย่างอย่างจนใจ ก็แค่กิจกรรมหนึ่งเท่านั้นคนพวกนี้กลับทำเป็นสงครามต้านการคุกคาม เขาไม่เข้าใจความรู้สึกของเหล่าชาวเมือง สำหรับพวกเขาแล้วนี่เป็นสงครามต้านการคุกคามถ้าปลาในเอเชียยึดครองทะเลสาบได้หมด ถึงตอนนั้นพวกเขาจะเสียหายมากนั่นหมายถึงพื้นที่ประมงที่พวกเขามาสามารถจับปลาจะหายไปอีกหนึ่งที่ ปลาในเอเชียในสายตาชาวเมืองก็เหมือนกับศัตรูพืช ไม่มีประโยชน์อะไรพวกเขาไม่กินปลาชนิดนี้ก้างเยอะและกลิ่นเหม็นคาว แฮมเล็ตเอาปืนพกมาด้วยพอกล่าวจบเขาก็หยิบปืนขึ้นมายิงขึ้นฟ้า ปัง จากนั้นเรือก็ค่อยๆทยอยลงน้ำทีละลำๆ ชินซือโอกับวินนี่จับคู่กันเธอขับเรือทอฟ้ามืดแล่นไปในทะเลสาบช้าๆในขณะที่เขาถือธนูรอกลมคอยยิง ตอนนี้ที่ทะเลสาบเฉินเป่าครึกครื้นมาก เพราะไมโครเวฟออสซิลเลเตอร์จึงมีปลากระโดดออกมาไม่ขาดสาย มีไม่น้อยที่เป็นปลาในเอเชียยาวครึ่งเมตรถึง1 เมตร เครื่องยนต์ของทอฟ้ามืดถือว่าเสียงดังมากซึ่งรบกวนปลาในเอเชียได้มากขึ้น ขับเข้าไปได้ไม่เท่าไรปลาเฉายาวครึ่งเมตรตัวหนึ่งก็กระโดดขึ้นมาในระยะที่ไม่ไกลมาก ชินซือโอรีบฉวยโอกาสยืนขึ้นบนเรือยนต์ ตั้งสมาธิบิดเอวไปด้านข้างมือซ้ายถือคันธนูมือขวาดึงสายไปด้านหลังเล็งไปที่ปลาเฉาแล้วปล่อยลูกศร สวบลูกศรแหวกไปในอากาศแอร์ตาปลาเฉานั้นได้กลับลงน้ำไปเรียบร้อยแล้ว แต่แบบนี้ก็ไม่เปลืองลูกศรเพราะทุกอันผูกเอ็นเบ็ดไว้แล้ว แค่ถึงกลับมาเท่านั้น ชินซือโอยิงติดติดกันเป็น10ครั้งแต่กลับยิงไม่โดนปลาเลยสักตัว แต่ขาคอกับนิวเซนนำไปไกลทั้งสองคนได้อะไรกลับมาแทบจะทุกครั้งขอองค์การยิง บนเรือเล็กนั้นแค่ปลาในกับปลาเฉาความยาวราว1 เมตรก็ปาไป 7-8 ตัวแล้ว แบบนี้ชินซือโอก็เริ่มอักอ่วนหลักๆก็เพราะว่าเขาอยู่กับวินนี่ ทีแรกกะจะโชว์ความเจ๋งเสียหน่อย เหตุการณ์ตรงหน้าทำให้ชินซือโอนึกถึงสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นบนสนามบาสตอนสมัยมหาวิทยาลัย ผู้ชายบางคนที่ครอบครัวฐานะดีก็จะใส่เสื้อผ้าไนกี้ รองเท้าจอแดนแอร์แผ่นรองศอกบนแขนแผ่นรองเข่าบนขาบนหัวมีสายคาดเพื่ออวดหล่ออุปกรณ์มืออาชีพครบครันแต่พอลงสนามไปเล่นจริงเจ้าพวกนี้ก็มักจะเล่นห่วย ตอนนี้ชินซือโอก็คือคนประเภทนี้ เขาขับเรือแสนแพงในมือถือธนูที่แพงที่สุดแต่กลับยิงไม่โดนปลาสักตัว เรดดิกถือว่าเป็นลูกน้องที่ใช้ได้ เขาสังเกตเห็นชินซือโอที่คว้าน้ำเหลวจึงหัวเราะพลางเข้ามาชี้แนะ บอสยิงปลาเขาไม่ได้ยิงกันแบบนี้จะเล็งเป๊ะๆไม่ได้ต้องกะเอาพอรู้สึกได้ว่าปลาจะโดดขึ้นมาก็ยิงออกไปเลย อีกอย่างต้องระวังเรื่องมุมเล็งลงนิดหนึ่งเพราะพอปลากระโดดขึ้นเหนือน้ำก็จะรีบกลับลงไปให้เร็วที่สุด พอยิงออกไปต่อให้ไม่ได้เล็งเป๊ะๆแต่ก็มักจะยิงได้ปลาที่กำลังร่วงลง ถ้าปลากลับลงน้ำไปแล้วก็ปล่อยมัน ไม่ต้องยิงแล้วเพราะการหักเหใต้น้ำทำให้ตำแหน่งของปลามักดูผิดไปจากตำแหน่งจริง ชินซือโอลองทำไปตามความรู้สึกปลาส้งสีดำตัวหนึ่งก็กระโดดออกมาข้างๆเขารีบยิงธนูออกไปทันที แรงแขนของเขาน่าทึ่งแรงยิงจากคันธนูรอกลมก็แกร่งลูกศรถูกยิงพุ่งออกไปราวดาวตกพร้อมเสียงสวบที่ดังขึ้น พุ่งไปปักทะลุข้างลำตัวของปลาส้ง ในที่สุดก็ยิงโดนแล้ว ชินซือโอน้ำตาแทบไหลวินนี่ก็ปรบมือให้เขาเขาจึงได้แต่ทำเป็นพูดไปงั้นๆ ในที่สุดก็กะได้แล้วเมื่อกี้จับทางไม่ถูก วินนี่เม้มปากยิ้มบางไม่แฉคำโกหกของเขาตามหน้าที่ที่แบ่งกันไว้เธอดึงเอ็นเบ็ดกลับมาแล้วดึงลูกศรออกจากตัวปลาส้งแล้วร้อยเชือกก่อนจะแขวนไว้ที่ท้ายเรือยนต์ นี่เป็นปลาตัวแรกที่จับได้เลยนะเนี่ย ชินซือโอชูปลาส้งตัวอ้วนขึ้นมาพลางอุทาน เหมือนกับปลาส้งของจีนลักษณะเฉพาะของปลาส้งตัวนี้ก็คือใหญ่ หัวใหญ่มากปากก็ใหญ่กว้างริมฝีปากปลางอนขึ้นเหนือก็ใหญ่เช่นกัน ในหมู่ปลาน้ำจืดของจีนปลาส้งเป็นปลาที่ค่อนข้างมีค่า โปรตีนในเนื้อสูงไขมันน้อยคอเลสเตอรอลต่ำกินบ่อยๆสามารถช่วยในเรื่องบำรุงระบบหัวใจและหลอดเลือดได้มาก กระทั่งมีสรรพคุณรักษาอาการหูอื้อ วิงเวียนศีรษะ แต่ที่อเมริกาเหนือปลาชนิดนี้ไม่มีใครกินชาวเมืองดับกลิ่นคาวปลากันไม่เป็น เลยทำปลาส้งกันไม่อร่อย ชินซือโอเก็บปลาที่ตัวเองยิงได้ทั้งหมด เอากลับไปทำกับข้าวกินได้ถ้าเหลือยังเอามาทำเกี๊ยวปลาได้ด้วย ดีออก